สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันพฤหัสที่หกพฤศจิกายนเนาะจ้ะ ของตะตื่น แล้ว จักองศาพี่น้องนี่ เบิ่งเอา อากาศเย็น จะไปขนฟืนได้บ่เนี่ย ถ้าถอยก่อนถอยก่อนพวกเธออย่าเพิ่งกิน ฉันจะไป ขนฟืนก่อนเนี่ย ขนฟืนพี่น้อง ก็เสียวรถ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งสิเหยียบแมวเหมือนกันนะ <laughs> สิเหยียบแมวเหมือนกันนะเบิ่ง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  <laughs> ตึก เอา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  <laughs> เฮ็ดไป เอา สิไปขนฟืนเด้อพี่น้อง มื้อหนึ่งก็ ก็อยากถ่ายเนาะ แต่ละแต่ละวันแต่ละเดย์ แต่ละมื้อแต่ละเดย์นะพี่น้องเนาะ อากาศหนาวก็ต้องพึ่งฟืนพี่น้อง นี่ สมาชิกก็อยากกินหิวอาหาร นี่อากาศก็ สะลึมสะลือแบบนี้แหละพี่น้อง ไปขนฟืน ขนฟืนดีกว่า นี่ อย่ามากวนแม่นะ เดี๋ยวแม่ขนฟืนก่อนพวกเธอค่อยกิน ไม่ก็ดีดีเด้พี่น้องนี่ ทุกปีทุกปีก็ต้อง อันนั้นไว้ พาไว้จะตอน ยามร้อนนี่เราก็พาไว้ เอาไว้ใส่ยามหนาวแบบนี้แหละ อยู่ข้างในเนี่ยก็เปิดแอร์เด้พี่น้อง เปิดแอร์ ซอยคือกัน คันอยากอุ่นแรงก็ ดังฟืนนำ ก็ช่วยประหยัดไป อีกแบบหนึ่งนะจ๊ะ ถ้าเป็นบ้านเฮานะพี่น้องเนาะเอาไปเผาถ่านขายนี่ แต่ว่าซุมื้อนี้มันก็ สมัยก็เปลี่ยนไปบ่มีไผใช้ ใช้เตาเนาะ ส่วนมากก็เอาความสะดวก ใช้ แก๊สกัน ข้าแต่ฝอยเหมือนเหมือนขี้ไคลน้ำซะละเนาะ เนี่ย แต่ก่อนทุกปีน่ะ โอ้ยอันนี้พาไป ทุกๆปีเพิ่นเอาไปไว้ทั้งหลังพู้น หลังบ้านแล้วบัดนี้ มันทรุดพี่น้อง เพราะว่าไม้มันหนักเด้ มันบ่คือ อย่างอื่นเนาะ ไม้มันหนัก บ้านก็ทรุด ก็เลยเปลี่ยนหม้อง เฮ็ดหม้องไว้ฟืนใหม่ เอามากองแล้วก็ตอกหลังคาขึ้นแบบนี้จ้ะ บ่ให้เขาถูก ฝน จะได้ดังติดง่าย แต่ละวันแต่ละเดย์ อันนี้ก็เป็นสอบดินจ้ะพี่น้อง สอบดินไว้แต่ปลูกตอน ฤดูร้อนเนาะ แม่ยายนางได้นี่ แม่ยายนางเป็นคนเลี้ยงได้นี่ ลุงเราเป็นคนตัด แม่ยายนางก็เป็นคนเลี้ยง นี่บ่เอาหลายดอกเอาซ้ำนี่ เอาหลายหลังสิหัก จะไปไหน แมวก็นอนข้างนอกได้พี่น้อง อากาศเย็นๆเขาอยู่ได้อยู่เขาเคยความเคยชินเขา เอาไปอยู่ในบ้านบ่ได้ดอกหลายโตโพด อยู่ในบ้านเป็น แมวแม่ยายนางมี มีแปดโตเก้าโต เขาไปอยู่ในบ้านพอดีละเออ ไล่คุบแตะแมวเลย จ๋า ไอ้ตัวเล็ก <laughs> แมวแมวน่ะหิวอาหารเนี่ยนี่ ฮะ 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 หิวอาหารบ่ พวกเธอตื่นมาก็หิวอาหารเลยเนาะ ฮะหนาวไหม หนาวไหม <laughs> นี่จะอันเป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง อันนี้ตัวนี้ฉลาดตัวนี้ฉลาด ฉลาดทุกตัวนั่นแหละ แค่เขาบอกว่าได้พุ่นนะพี่น้อง หิวอาหาร เออ พุ่นน่ะแล่นแล่นแล่นโคบโคบอยู่นี่ เสียงไก่ขัน ตื่นมาก็หิวเลย เออ คนน่ะสุ่มจุ่มหนึ่งพี่น้อง <laughs> บ่ได้โม้เด้พี่น้อง <laughs> หลายอีหลี <laughs> ว่าไง ฮะว่าไง ว่าไงเธอ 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 <laughs> อ่าหอมกันสูอ่า ว่าไงเธอ เบิ่งพี่น้องบ่ได้โม้เด้นี่พุ่น มีแต่ตัวอ้วนๆอาหารเป็นกระสอบ แต่เขานอนข้างนอกนะถ้าพอดีเขาไปเขาไปนอนในบ้านพอดีอายุเยอะ แค่นี้แหละพี่น้อง ถ้าอันให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า เดี๋ยวสิไปได้ให้อาหารแมวขนฟืน ดังไฟ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ